รถยนต์เกรดพรีเมียมในราคาไม่ถึง สามแสน ค่ะ ถูกและดีราคายุติธรรมต้องศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนจะพามาแนะนำนะคะ รถสไตล์สปอร์ตนะคะฮัชแบ็กห้าประตูค่ะ Nissan Pulsar นะคะ หนึ่งจุดแปด V นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว V เป็นรุ่นรองท็อปนะคะ ยังไม่มี Navigator ค่ะ ในราคานะคะที่ลูกค้าน่าใช้มากๆค่ะ ตัวนี้เราขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตอนออกใหม่นะคะ เป็นรถยนต์เกรดพรีเมียมนะคะ จัดว่าเป็นรถใหญ่นะคะ ในกลุ่มของเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ ตอนออกใหม่จะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวฝนจะพามาชมสเปคแล้วก็ออปชั่นรอบคันนะคะ ว่ารถปี สิบสี่ ทำไมถึงยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ รถยนต์ของเรานะคะ ผ่านการตรวจสอบนะคะ มีใบเซอร์ค่ะ รับประกันโครงสร้างตัวถังไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบด้านหน้ากันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นฮัทแบ็กห้าประตูนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้เป็น เอ็ม วาย สิบสาม นะคะ จดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ ค่ะ เริ่มตั้งแต่ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถค่ะ กระจังหน้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมค่ะ จุดเด่นของ Nissan Pulsar นะคะ คือการออกแบบเส้นสายนะคะ ตั้งแต่หัวจรดท้ายนะคะ จะเป็นเส้นสายที่ให้รับเข้ากันนะคะ ตัวนี้นะคะมาด้วยไฟสปอตไลท์คู่หน้าค่ะ แผงกันชนด้านล่างนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นล้อแม็กนะคะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ซีรีส์ยางก็คือ สองหนึ่งห้าทับหนึ่งห้า อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ ตัวนี้นะคะล้อแม็กนะคะ เป็นล้ออัลลอยสีเงินนะคะ เป็นก้านแม็กแบบตัว Y ค่ะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวค่ะ มือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมมือเปิดค่ะ ตัวนี้กุญแจเป็นแบบคีย์เลสนะคะ ส่วนของด้านท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ มาด้วยสปอยเลอร์หลังค่ะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ตัวฮัชแบ็กห้าประตูนะคะ ตัวนี้จะมีคิ้วมือเปิดเป็นแบบโครเมียมค่ะ กันชนท้ายสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาด้วยโลโก้นิสสันแบบโครเมียมนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเทคโนโลยีประหยัดน้ำมันนะคะ Pure Drive Electronic ซี วี ที ค่ะ เดี๋ยวฝนเปิดให้ชมส่วนของห้องสัมภาระด้านหลังนะคะ ส่วนของห้องสัมภาระของด้านหลังนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างเพราะว่า Nissan Pulsar นะคะ ออกแบบมาให้มีความกว้างขวางนะคะ ตัวของเบาะคนขับ แล้วก็เบาะคนนั่งด้านหลังนะคะ จะเน้นนะคะ ให้สะดวกสบายแล้วก็คล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ เบาะหลังนะคะ ลูกค้าสามารถพับได้ หกสิบสี่สิบ ค่ะ กุญแจนะคะเป็นแบบรีโมทนะคะ ตัวนี้เป็น keyless นะคะ มาชมด้านในกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ด้านในนะคะ เป็นโทนสีดำนะคะ มาด้วยเบาะหนังทั้งคันนะคะ อย่างที่ฝนแจ้งไปค่ะ ตัว Nissan Pulsar นะคะ ออกแบบมาให้กว้างแล้วก็โอ่โถงนะคะ รับกับสรีระนะคะของผู้ใช้งานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนขับขี่นะคะ หรือคนนั่งด้านหลังค่ะ จะมีพื้นที่ในการชันเข่าได้มากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาชมออปชันกันนะคะ ตัวนี้นะคะ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานค่ะ เป็นระบบ central lock ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับด้วยไฟฟ้าค่ะ ตัวของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ตกแต่งด้วยสีเงินค่ะ ด้านขวามือนะคะ จะเป็น cruise control นะคะ ระบบล็อกความเร็วค่ะ ด้านซ้ายนะคะ จะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะคะ เชื่อมต่อกับเครื่องเล่นนะคะ ตัวนี้นะคะ ความปลอดภัยนะคะ ก็มาด้วยระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าค่ะ มาด้วยระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ เดี๋ยวเราไปชมออปชันด้านในกันต่อค่ะ เดี๋ยวฝนมาสตาร์ทให้ชมนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นระบบ Start Stop Engine ค่ะ เครื่องเล่นนะคะก็จะมีสามารถใช้ ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะคะ ภายในนะคะตกแต่งด้วยโทนสีดำ piano black ค่ะ มาด้วยนะคะตัวเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้นะคะหัวเกียร์เป็นแบบหุ้มหนังค่ะ ที่บังแดดนะคะสองตำแหน่งค่ะ มีกระจกตกแต่งนะคะทั้งสองข้างค่ะ ไฟส่องแผนที่ค่ะ ที่เก็บแว่นตาค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะที่วางแก้วสองตำแหน่งค่ะ สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะมีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งพั พันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ค่ะ เครื่องยนต์เบนซินค่ะ มาด้วยแรงม้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้านะคะ เป็น สี่ สูบดอส สิบหก วาล์วนะคะ twin ซี วี ที ซี ค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ค่ะ Xtronic นะคะ ซี วี ที ค่ะ เชื้อเพลิงที่ใช้ได้นะคะ ใช้ได้ตั้งแต่เบนซิน เก้าสิบห้า เบนซิน เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะคะ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เบนซิน อี ยี่สิบ ค่ะ ระบบจ่ายน้ำมันนะคะ เป็นหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ multipoint นะคะ สำหรับ Nissan Pulsar ห้า ประตูคันนี้นะคะ ราคาคุ้มค่ามากค่ะ ตอนนี้นะคะ ฝนพิเศษอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จากรถใหม่นะคะที่เคยออกป้ายแดงมานะคะ เป็นรถระดับพรีเมียมนะคะ ที่ราคาสูงถึง เก้าแสนสามหมื่น บาทค่ะ ตกวันนี้นะคะ เป็นเจ้าของได้แล้วในราคาแค่ สองเก้าเก้า นะคะ ผ่อนอยู่แค่ประมาณ หกพัน บาทนะคะ เริ่มต้นไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะคะ ลูกค้าเครดิตเกรด A นะคะ สามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้อีกค่ะ ตัวนี้นะคะ ผ่อนนานสุด แปดสิบสี่ งวดค่ะ ลูกค้าจะอยู่ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถออกรถกับเราได้ค่ะ รถของเรานะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะ รับประกันโครงสร้างตัวถังนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำค่ะ โชว์รูมของฝนนะคะ ลูกค้าสามารถมาทดลองขับได้ค่ะ เพียง search Google ว่าศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้าค่ะ ฝนเปิดบริการนะคะ ให้สอบถามนะคะ ได้ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนค่ะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ล็อกดาวน์นะคะ วันนี้นะคะเราสามารถเปิดชมรถได้ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มทุกวันค่ะ เบอร์โทรของฝนแล้วก็ทีมงานจะอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ เรื่องของเครดิตและเอกสารในการออกรถนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ทักมาสอบถามกันได้ค่ะ ไม่ต้องเกรงใจค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝนต้องขอฝากเจ้า Nissan Pulsar คันนี้ไว้ด้วยนะคะ หากสนใจรีบโทรมานะคะ ไว้พบกันคลิปหน้า